ใส่หมวกเอกคุงนางสาวเอกคุงใส่หมวกค่ะ
เออไหน
ใส่อย่างนี้ค่ะอย่าปิดหน้าอย่างนี้อย่างนี้นะคะยืนกันนะคะเท้าเอวเท้าเอวค่ะเท้าเอวขาไขว้ขาไขว้ นี่นะเดี๋ยวครูเดินให้ดูนะคะอย่าไม่ต้องเดินอย่างนี้ดิเอกคุงดี
ครับ
เบาขาไขว้ เด้งหน้าอกค่ะ เราเดินต้องปากต้องอ้านะเดินอย่างนี้ขาไขว้นี้
อืม
สวยมาก
เดี๋ยวเดินพร้อมกัน3คนนะเดินหน้านะอ้าปากนะครูอยู่ด้านหลังนะ สายตามองตรงนะคะ
ครับ
นมชี้หน้าด่าแม่ผัวค่ะขมิบหน้าท้องนะ ขาไขว้กัน อ้าปากจริตถั่วปากอ้านะคะไปเดินไป1 2 3ไปเลยพร้อมๆกันอ้าปากค่ะอ้าปากด้วยอ้าปากด้วยอ้าปากค่ะ
เออ
เด้งหน้าอกค่ะอ้าปากอย่าก้มหน้ามองตรงอ้าปากค่ะอ้าปากจริตอ้าปากค่ะแล้วก็หัวเราะหัวเราะ
เออ
หัวเราะกล้องสิ
อ๋อเหรอ
เอากล้องเลยหัวเราะทำนี้เลยทำนี้ทำนี้ทำนี้ ทำนี้ทำนี้ทำนี้ ทำไมไม่ใช่เอาใหม่อย่างนี้ทำนี้ พูดตามตัว
เออ
จริตตัวแม่พูดเลย
โอ้ เอา
พูดเลยจริตตัวแม่ จริตตัวแม่
จริตตัวแม่
ที่แท้ทรู
ที่แท้ทรู
ต้องกูรู
อ๋อ ต้องกูรู
นักปั้นมือทอง
นักปั้นมือทอง
โอวิริยะ
เอาไปละ เออชัด
โอวิริยะ
อ๋อปริยะ
แล้วก็หัวเราะ ย่อตอนสั่นเนี่ย
อ๋อ
เอาใหม่ใหม่1 2 3เอาใหม่พร้อมกันได้เอา1
โอ้
2 3เอาใหม่เอาให้มันมีกำลังมีพลังหน่อยนะคะดังๆแรงๆนะคะ1
เออ
2 3อีกทีค่ะ อีกทีค่ะ
เออ ครับ
อ้าวโยตัดเลยนะกูเดินเข้ามา
ว่าไง
ไม่คัดยาวเลย
เอาเดิน
ก็เดี๋ยวกล้องอยู่นี่ก็เดิน
เอานะ
เก่งเก่งเก่ง
เออ
ตายสนุกมันเก่งมากขา
พี่อุ๊บ ไปเที่ยวทะเลไหม
ว้ายไปไหมเฮ้ยเที่ยวทะเล
อยากไปอยากไปอยากไป
ไป ดีใจเอาทำอะไรเอา
เฮ้ย
ดี
ไปเที่ยวทะเลกันไหมนะ
ดีใจไหม
ดีใจไหมครับ
ดีใจก็ทำไง
มึงมองของดิ
happy happy เออ happy happy เออเออเออ
เอากอดจูบ เอาจูบกัน
มึงนี่อะไรจบของเสียตบหูเนี่ย
โอ้ดีใจดีใจโอเค
ไม่มึงไงต้องบอกว่าเฮ้ยดีใจเลยเที่ยวทะเลอ่ะ
ไม่ต้องกลัวกูจะดีใจก็กอด
ดีใจกรี๊ดกรี๊ด
กรี๊ดอ่ะเพื่อคนไม่เที่ยวทะเลแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่
กูอยู่นี่มาหลายปีกูไม่เคยรู้จักทะเลเลย
นะ
เอาไง
เอาใหม่นะ
เฮ้ยเที่ยวทะเลกันพี่อุ๊บ
ว้ายโอเคไปเลยกรี๊ดกรี๊ดเลย เอาดีใจ
ผิดคิวเนี่ย
ฮะไม่ผิด
เออ เล่นกันอ่ะ
เฮ้ย
ไม่ผิดไม่ผิด
เฮ้ยเที่ยวทะเลเล่นชุดอ่ะมีชุดเปล่า
ก่อนก่อนใหม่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 ดีใจรักกัน
กอดกัน
เออตีเข่าเออ
ไม่
เออ
รักกันรักกัน
ตีเข่าแล้วเออ
เฮ้ย
เราอย่าตีกันรักกันจูบกันจูบกัน
เออว่ะเออดีใจตีเข่า
เฮ้ยมึงฟังกู
นี่
ครับ
ฟัง
ครับ
มึงฟังมึงบอกพอเที่ยวทะเลปั๊บมึงดีใจกระโดดเย้กูเกิดมากูไม่เคยเที่ยวทะเลเลยเอาใหม่เอา
อะไรนะ
เฮ้ย พี่อุ๊บ
ขา
เที่ยวทะเลเลยดีกว่า
ไอ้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 
เฮ้ยเที่ยวทะเล
เอามึงเข้ามากูโดดอ้าวไอ้เหี้ย
มึ
พอแล้วกระโดดดิ
งกระโดดดีใจมึงกระโดดมัน
เออเหี้ยเข้ามาผมกระโดด
เฮ้ยมันทิ่มตาเนี่ย
กูคิวกูกระโดดแล้วอ่ะ
กระโดดดีใจเลยไอ้กอนคันเอาไหมคันเอานะ
มึงไม่ได้ให้ กูกระโดดที่นี่เข้ามานะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอากระโดดเนี่ยกระโดดเนี่ย
กระโดดดิกระโดด
เอาเลย
ดูนะ
เอ๊ะ
เฮ้ยมึงกระโดดถีบกันกระโดดดีใจ
กระโดดดิมึงเข้ามากูก็ตอกดิ ไอ้เหี้ย
เอาไม่สอบ
มาตรงนี้มาเงี้ย
ดีใจดีใจไม่สอบ
มึงกระโดดดีใจไม่กระโดดกระทืบกันหาหน้ามาเงี้ย
มันเข้ามา มึงจะดีใจมึงไปเที่ยวอะไรสักอย่างอะ
เออ
ไม่ได้
เอา
มึงเข้าใจอะไรกูแบบว่า
กระโดดดีใจหนึ่งสองสามกระโดดดีใจ
ดีใจดีใจ
ดีใจ
เออนั่นแหละ
เอาแล้วมึงกระโดดถีบ
แม่ง
เพราะมันดักมาก่อนมันจะผมไม่รู้
ไอ้เอกมึงฟังกระโดดถีบทำไม
มาทีบเนี่ย
อะผมไม่รู้
เฮ้ยมึงอย่าถีบกระโดดดีใจไปเที่ยว
โอ้โห
ดีใจ
ทะเล
ครับดีใจ
ดีใจนะ
เดี๋ยวกูตบเองจับ
ไม่มันหลายทีแล้ว
กูกำกับยากมากเลยเอา
ฟอร์มโดน
เย็น
ฟอร์มใหญ่
เรื่องอะไร
โดนที่ไหนอ้าวฟอร์มอีกฟอร์ม
ดีใจ
วงห้าเลยเต็ม
นั่นแหละกระโดดดีใจเฉยไม่ต้องไปกระโดด
เออ
ไม่ที
มันต้องใส่กัน
ใส่กัน เอกชัยถีบมันเมื่อกี้โดน
มันฟอร์มทั้งนั้นแหละ
สัตว์นี่
กูรู้แล้วเดี๋ยวเบื้องหลัง
จุกเนี่ย
จุกอะ
ฟอร์มที่จะจุกที่ไหน
เอกชัยดีใจเฉย
เอาดีใจ
ไม่ต้องเข้ามา
ก่อนจะอะไรผม
เอา
ได้
มึงไม่ต้องโดนถีบเขากระโดดดีใจไปเที่ยวทะเลกันเร็ว
กูนะ ไม่ต้องนะไม่ต้องมึงอย่านะ
ไม่ต้องจับ
ไอ้ยืนมานี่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 
ฟอร์มมึงนะมึงฟอร์มไปตายนะ
ไอ้มึงตามไปด้วย
ไม่ต้องหันไปหามัน
ไม่ถีบไม่มีถีบ
เอกชัยอย่าถีบนะ
อย่าถีบนะไม่ถีบเอาไม่ต้องเดี๋ยวพี่ดูให้
กระโดด
ดีใจกระโดดได้เลยกระโดดหนึ่งสองสามมาเอาเลย
ดีใจ เอาหนึ่งสองสามเอา
เอ๊ะ
กอดกันเลย กอดกันเลย
แล้วมึงพูดเลยมึงพูดว่าเที่ยวกูอยู่นี่ตั้งหลายปีไม่เคยเที่ยวทะเลเลยยืนพูดเป็นภาษาใต้อะ เอาเลยพูดเลยพูดใส่กล้อง
แรงใต้แรงใต้ แรงใต้
พูดดิ
รู้สึกอ่ะพูด
ไอ้เหี้ยกูอยู่เนี่ย
ไม่เหี้ยดิแม่งกูโคตรดีใจเลยกูอยู่นี่มาหลายปีแล้วอ่ะ
ดีใจที่มัน
ไม่เคยได้เที่ยวเลย
ยังไม่เคยเที่ยวทะเลเลยอ่ะ
อ่ะเลย
อ๋อ
โอ้ยโอ้ดีใจ
มึงพูด
พูดใส่กล้องเนี่ย
ดีใจ
มึงพูด
เอา
ไม่ได้ทำร้ายมึงพูด
อ่ะ
แม่ง
อ่ะ
เดี๋ยว
กูอยู่นี่มึงพูดภาษาใต้กูอยู่นี่มาหลายปีแล้วกูไม่เคยเที่ยวทะเลเลย
แต่ใต้ปะ
เออ
อ่ะ
มึงพูดกล้องพูดใส่กล้อง
แม่ง
อ่ะอ่ะ
ไม่ต้องแม่งนี่ไม่ต้องแม่ง
ไม่ต้องแม่ง
กูอยู่นี่มาได้พี่กูไม่เคยเจอเตเลยเนี่ย
เออ
เออกูว่าไม่เคยเที่ยวเตะทำเพื่อเขาดอกทำเพื่อ
ดี
เที่ยวทะเลไม่ใช่เที่ยวเตะไอ้บ้า
เขาดอก ไม่ได้เที่ยวทะเลเออเขาไม่ได้เที่ยวเตะ
นี่เขาชวนเที่ยวทะเลมึงไปชวนเที่ยวเตะได้ไง
ไอ้นี่เขาบอกเที่ยวเตะนี่บอกเที่ยวเตะมึงจะชวนกูเที่ยวเตะไงคือชวน
เถียงผู้กำกับเถียงผู้กำกับไม่ได้เอาไหม
โอ้เอาไป
ไม่นั่นแหละเมื่อกี้มันได้ที่ว่าเที่ยวทะเลอันนี้มันหาว่าเที่ยวเตะนะเอาแล้วก่อนมึงนะ
เออ
คุณเอกชัยฟัง
อ่ะสองมือทำมือ
ครับ
อ่ะ
ไปเที่ยวทะเลไม่ใช่เที่ยวเตะนี่เป็นภาษาใต้
อ๋อ
ตบมือทำให้ดีใจใช่ไหมเอามือเอาไปแอ
มึงดีใจ
เออดีใจเฮ้ยดีใจ
แอ นี่ทำแอ
เอา
แอทำเสียงได้แอ
เออเอาดิ
ทำเสียงแอทำ
เออ
แอเอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสาม
เอาไป ดีใจเที่ยวเลเที่ยวเลเออเที่ยวเล
เออ ทีนี้ผมว่ากูจะได้โชว์ชุดทะเลแล้วกูอ่ะดีใจเอาพูดใส่กล้องเลย
เออครับ เอาดิ
มึงพูดเลย
เฮ้ยดีใจครับผมไม่ได้โชว์ชุดเลครับดีใจเหี่ยวเลโชว์ชุดเลครับดีใจเหี่ยวเลโชว์ชุดเลแล้ว
เออ
เก่งมากเลย
ไปเปลี่ยนชุด
เปลี่ยนชุด
ไปเปลี่ยนใส่ชุดนี้เลยข้างในเลย
เฮ้ย
ชุดเลโชว์เหี่ยวเล
ตรงนี้มันตรงไหนข้างนอกข้างใน
เปลี่ยนข้างในพี่ไอ้
คัดคัดคัด